คือบูธที่แล้วไม่ได้ให้ ยอดได้แหละแล้วก็มารวมให้บูธนี้เลย เดี๋ยวดูนะพอแดกคุยกันไม่รู้อะไรคุยกันไม่รู้ เดี๋ยวเขาก็ดูให้โบนัสนะ อ้าวเอาโบนัสกันป่ะแล้ว
แป้งไงหน้าเนียนหน้านวลไง
มาคนแรกเลย
ลองมีห่อดูรอพร ขอบคุณค่ะ ตายแล้วคุยกันแล้ว
อะไรคุยอะไรกัน
คุยกัน
คุยอะไรกัน
คุยกันว่าเดี๋ยวเรา
ไม่เอาไม่เอา
ฝาก
ครับ
ข้าวอะไรข้าวอะไร
ครับ ไม่เอาไม่ใช่เหรอ พี่เป้อะ พี่เป้อะ
วิ่งวิ่งเลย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 
ไปกดบูธ เชียงรายไปเจอกันเชียงใหม่จ้ะ
ขอบคุณชาวเชียงรายด้วย